การเต้นรำคือบทกวีที่มีแต่ละการเคลื่อนไหวร้อยเรียงเป็นถ้อยคำ Mata Hari สวัสดีครับเพื่อนๆ Is-Sara ครับ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วว่าสายลับที่เก่งกาจนั้น จะต้องมีทักษะต่างๆ ตัวอย่างเช่น การใช้อาวุธ การอ่านใจและพฤติกรรม ทักษะทางด้านภาษา และอย่างทักษะของสายลับคนนี้ ที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง นั่นก็คือทักษะด้านเสน่หาครับ ด้วยการที่เธอเป็นนักเต้นระบำที่มีทั้งกริยาท่าทางบวกกับความสวยแล้ว จึงเป็นที่ต้องการของหน่วยข่าวกรอง โดยหวังที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ของเธอ ในการจารกรรมข้อมูลทางทหารของฝ่ายศัตรู แต่การเดินทางของชีวิตเธอนั้น เหมือนนิยายดราม่าเรื่องหนึ่งเลยครับ ก่อนที่จะไปฟังประวัติความเป็นมาของเธอ ผมขอคนละ1ไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ไปพบกับ Mata Hari นางระบำแห่งการจารกรรมกันเลยครับ ชื่อเดิมของเธอนั้นชื่อว่ามาการเรธา เกียทูดา เซล เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหา ปี 1876 ในเมืองลียูวาเดน ประเทศเนเธอร์แลนด์ เธอเป็นพี่สาวคนโต และมีน้องชาย 3 คน ในครอบครัวของเธอเรียกเธอสั้นๆว่าเอ็มเกรต ครอบครัวของเธอค่อนข้างมีฐานะ โดยเฉพาะพ่อของเธอนั้นมีร้านขายหมวกที่มีชื่อเสียง และยังลงทุนหุ้นน้ำมันอีกด้วย ฟังดูแล้วเธอน่าจะไม่มีปัญหาอะไรทางด้านการเงินอย่างแน่นอน แต่ชีวิตครอบครัวเธอนั้นก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เนื่องจากพ่อของเธอขาดทุนจากหุ้นน้ำมัน เป็นการขาดทุนมหาศาลและล้มละลายในปี 1889 จึงทำให้ครอบครัวของเธอนั้นประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จนไปกระทบกับความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งในที่สุดแล้วพ่อกับแม่เธอก็หย่าร้างกัน และหลังจากนั้น 2 ปี แม่ของเธอก็เสียชีวิตลง จากลูกคุณหนูกลายเป็นเด็กบ้านแตก แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ก่อนที่แม่ของเธอจะเสียชีวิตนั้น มีรายงานจากโรงเรียนที่มาการเรธาเคยเรียนอยู่ แสดงให้เห็นว่ามาการเรธานั้นมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก มีทักษะทางด้านการเล่นเปียโน การเต้นรำ และกำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอีกด้วย แต่ด้วยมรสุมของชีวิตเธอจึงส่งผลให้การเรียนของเธอตกต่ำลง และไม่สามารถเรียนจบได้ หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิต เธอถูกส่งไปอยู่กับพ่อบุญธรรม วิสเซอร์ ในเมืองสนีกในประเทศเนเธอร์แลนด์ และเขาก็ได้ส่งเธอไปเรียนวิทยาลัยฝึกหัดครูสำหรับเป็นครูอนุบาล เมื่อตอนเธออายุ 15 ปี แต่หลังจากเรียนไม่นาน เธอก็ถูกพักการเรียนหลังจากผ่านไปเพียง 1 ปีเท่านั้น มีข่าวลือว่า เธอถูกจับได้ว่ามีความสัมพันธ์กับครูใหญ่ของโรงเรียน จนเมื่อเธอโตเป็นสาวอายุ 18 เธอได้ตอบรับโฆษณาหาคู่ในหนังสือพิมพ์ที่มีเจ้าหน้าที่ร้อยเอกรูดอล์ฟ แมคเลียตผู้บัญชาการกองทัพอาณานิคมดัตช์ซึ่งขณะนั้นเขาพักอาศัยอยู่ในหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของดัตช์ปัจจุบันนั้นคืออินโดนีเซีย และกำลังมองหาหญิงสาวที่จะมาเป็นภรรยาของตน ในวันอาทิตย์ที่ฝนตกปรอยๆ ของเดือนมีนาคม เธอได้พบกับรูดอล์ฟ แมคเลียสหรือที่รู้จักกันในชื่อจอห์น เขาเป็นทหารอายุ 39 ปี มีเชื้อสายขุนนาง และเป็นกัปตันในกองทัพอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ ต่อจากนั้นอีก 6 วัน พวกเขาก็มั่นหมายกัน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1895 ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในศาลาว่าการอัมสเตอร์ดัม และพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของดัชในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1897 เธอได้เป็นคุณแม่วัย 20 ปี โดยมีลูกชายคนโตชื่อนอร์แมนจอห์นและลูกสาวนอนน่า ชีวิตของเธอนั้นเหมือนจะสมบูรณ์ มีครอบครัวที่มีฐานะ ชื่อเสียง เงินทอง และบริวาร แต่ชีวิตคู่ของมาการเรธากับจอห์นนั้นค่อนข้างต่างจากคนภายนอกเห็น เพราะหลังจากที่อยู่กินกันไม่นาน จอห์นติดสุราอย่างหนัก และทำร้ายร่างกายมาการเรธา จนกระทั่งในปี 1902 จอห์นกับมาการเรธาได้กลับมายังเนเธอร์แลนด์ แล้วทำการหย่าขาดกัน และฝ่ายจอห์นปฏิเสธให้เงินค่าเลี้ยงดูลูกแก่มาการเรธา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะเลี้ยงลูกในฐานะแม่ม่าย เธอจึงถูกบังคับให้จอห์นเป็นคนดูแลลูกสาว ต่อมาในปี 1903 เธอได้ไปยังปารีสอีกครั้ง หวังว่าจะหาเลี้ยงชีพที่มีเกียรติเพื่อจะได้ขอลูกสาวกลับมาดูแล ซึ่งอาชีพที่เธอมองหาในปารีสนั้น คืออาชีพที่เกี่ยวกับนางแบบ สอนเปียโน และการสนทนาภาษาเยอรมัน ในปี 1904 เธอได้รับงานเต้นรำ และเธอได้คิดค้นการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเอง โดยการเต้นของเธอนั้นเป็นการเต้นรำสมัยใหม่ โดยเป็นการเคลื่อนไหวที่เร้าอารมณ์ น่าหลงใหล ลึกลับ และเย้ายวน การเต้นของเธอประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน และใช้ชื่อบนเวทีการแสดงว่า Mata Hari อีกทั้งเธอยังเป็นคนที่มีวาทศิลป์ พูดจาไพเราะ และมีเสน่ห์มาก จากนั้นไม่นาน เธอได้แสดงบนเวทีและโรงละครที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น สกาล่าในมิลาน โอลิมเปียในปารีส และโอเปร่าของมอนติคาร์โล เครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นเครื่องหมายการค้าของ Mata Hari คือเธอมักจะสวมเครื่องประดับที่อยู่บนหัวอย่างหรูหรา และมีเครื่องประดับแปลกใหม่ โดยเธอได้ออกแบบบราเซียระยิบระยับให้เข้ากับผ้าคลุมโปร่งแสงที่พันรอบตัวของเธอ นั่นเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดของมาการเรธา ชื่อเสียงของเธอนั้นได้ไปใช้กับการขายเหล้าบุหรี่และผลิตภัณฑ์อื่นๆ จนทำให้เธอได้รับเงินทองมากมาย กลายเป็นเศรษฐีนีอายุน้อยในปี 1907 ทุกๆที่ที่เธอไปจะมีสายตาจ้องมองที่เธอตลอดเวลา เธอจึงกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมชั้นสูง และปรากฏในนิตยสารบ่อยครั้ง ด้วยความที่เธอมีชื่อเสียง สวย และสง่างาม เธอจึงมีคนชอบมากมาย รวมไปถึงขุนนางและเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้วยเช่นกัน นอกจากเธอจะได้รับเงินมากมายจากการเต้นรำแล้ว ก็ยังมีคนให้เงินให้ทองมากมายกับเธอด้วยเช่นกัน เธอจึงสามารถใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือยได้ตั้งแต่ปี 1908 ถึง 1912 เลยทีเดียว จนมาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตเธออีกครั้ง ในวันที่ 3 สิงหา ปี 1914 เยอรมันได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสในสงครามโลกครั้งที่ 1 และทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนแสงไฟที่ส่องมายัง Mata Hari ก็ดับลงไปพร้อมกัน แต่เนื่องจากเนเธอร์แลนด์เป็นกลางในสงคราม เธอจึงสามารถเดินทางไปในยุโรปได้อย่างอิสระ แต่เธอดันไปอยู่ที่เบอร์ลินตอนที่สงครามได้ปะทุขึ้น จึงทำให้เธอถูกตัดสินว่าเป็นพลเมืองที่เป็นศัตรูต่อฝรั่งเศส ธนาคารของฝรั่งเศสจึงยึดทรัพย์สินทั้งหมดของเธอในธนาคาร เท่านั้นยังไม่พอ เธอยังโดนทางเยอรมันยึดทรัพย์สินทางนั้นอีกด้วย เธอจึงหาทางออกจากเยอรมันเพื่อไปตายดาบหน้าที่อื่น แต่ทุกๆครั้งที่เธอไปนั้นจะเป็นเป้าสายตาและความสนใจของผู้ชาย รวมถึงหน่วยข่าวกรองของเยอรมัน อังกฤษ และฝรั่งเศส ที่คอยจับตาเธออยู่ตลอด จนเธอได้พบรักกับนักบินชาวรัสเซีย วาดิม มาซาลอฟ อายุ 23 ปี ที่เธอเรียกว่าความรักในชีวิตของเธอ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเธออีกครั้ง มาซาลอฟถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่ตาข้างซ้าย หลังจากที่ถูกส่งไปรบ ทำให้เขาสูญเสียการมองเห็น มาการเรธาที่ได้ยินข่าวรู้สึกเป็นห่วงและต้องการไปเยี่ยมคนรักของเธอ แต่เธอถูกปฏิเสธด้วยฐานะพลเมืองของเธอ เมื่อหน่วยข่าวกรองของฝรั่งเศสได้รู้ข่าวของมาการเรธากับแฟนหนุ่ม หน่วยข่าวกรองฝรั่งเศสจึงส่งตัวแทนไปพบมาการเรธาและยื่นข้อเสนอให้เธอไปเยี่ยมมาซาลอฟได้ แต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องสอดแนมให้กับฝรั่งเศส และจะได้ค่าตอบแทน ถ้าเธอเข้าถึงผู้นำระดับสูงของเยอรมัน โดยเสนอเงินให้เธอ 1 ล้านฟรังก์ เธอไม่มีทางเลือกมากนัก จึงตอบตกลง และเธอได้รับรหัสประจำตัวของเธอ คือ H21 ในขณะที่เธอเดินทางไปยังเบลเยียม เพื่อทำภารกิจด้วยเรือสเปนนั้น เธอได้ถูกจับกุมโดยอังกฤษ จึงถูกปล่อยตัวกลับมาที่สเปนในปี 1916 แต่ในขณะนั้นมีทูตเยอรมันอาร์โนลด์ คอลเลอร์ อยู่ในเมืองมาดริด เธอจึงติดต่อเขาเพื่อขอร้องให้เขาพาเธอไปพบกับมงกุฎราชกุมารแห่งปรัสเซียที่เคยมีสัมพันธ์ด้วย ระหว่างนั้นเธอได้ทำการล้วงข้อมูลจากทูตทหารเยอรมันคนนี้ไปด้วย แต่ทว่าทูตทหารเยอรมันคนนี้รู้ทันสายลับมือสมัครเล่น เขาจึงหลอกให้ข้อมูลขยะหรือข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์มากกับเธอ แต่เธอดันหลงกลให้ข้อมูลทางฝรั่งเศสกับเขา เพื่อที่เธอจะได้เข้าใกล้แหล่งข้อมูลสำคัญกว่านี้ จนในปี 1917 ทูตทหารอาร์โนลด์ คอลเลอร์ได้ส่งข้อความทางวิทยุไปยังกรุงเบอร์ลิน และได้บรรยายถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเยอรมัน รวมถึงข้อมูลสายลับ H21 ซึ่งหน่วยข่าวกรองของฝรั่งเศส สามารถถอดรหัสข้อความ และรู้ว่านั่นคือ Mata Hari เรื่องนี้ถูกแจ้งให้กับนายพลวอเตอร์ นิโคไลหัวหน้าหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศส และเขารู้สึกไม่พอใจกับผลงาน Mata Hari จึงวางแผนที่จะกำจัดเธอ โดยจะเปิดโปงเธอว่าเธอเป็นสายลับเยอรมัน โดยตั้งข้อสงสัยในเหตุการณ์ที่ย้อนไปในเดือนธันวา ปี 1916 ทางหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศสได้ให้รายชื่อสายลับเบลเยียม 6 คนกับ Mata Hari โดยมี 5 คนที่ทำงานให้กับเยอรมัน และคนที่ 6 เป็นสายลับสองหน้า ทำงานให้กับเยอรมันและฝรั่งเศส หลังจากนั้น 2 สัปดาห์ ทางเยอรมันได้สังหารสายลับสองหน้าคนนั้น แต่อีก 5 คนยังดำเนินการสายลับอยู่ จึงตั้งข้อสงสัยว่า Mata Hari คือคนที่แจ้งรายชื่อสายลับสองหน้าให้กับเยอรมัน จนกระทั่งวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1917 Mata Hari ก็ถูกจับในโรงแรมของเธอ และถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้กับเยอรมนี โดยอ้างว่าข้อมูลของ Mata Hari มีผลทำให้ทหาร 50,000 นายเสียชีวิตในสงคราม แม้ว่าหน่วยสืบราชการลับของฝรั่งเศสและอังกฤษจะสงสัยว่าเธอเป็นสายลับให้กับเยอรมนี แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่แน่นพอที่จะเอาผิดเธอ แต่กระนั้น เธอก็ถูกพิจารณาให้ประหารชีวิต และถูกสร้างให้มีภาพลักษณ์ที่น่าสงสัย ไม่ซื่อสัตย์ในการพิจารณาคดี เธอได้ยอมรับว่าได้เงินจากทูตทหารเยอรมัน และอดีตคนรักเพื่อเป็นค่าชดเชยที่ถูกเยอรมันยึดของไป แต่นั่นมันกลับกลายเป็นการยอมรับว่าเธอได้รับเงินเพื่อสอดแนมให้กับทางเยอรมัน จึงมีวลีของ Mata Hari ในระหว่างพิจารณาคดีว่า หญิงแพทย์สยาเหรอ ใช่ แต่คนทรยศน่ะ ไม่เคย ในช่วงปี 1917 เป็นช่วงที่ความมั่นคงของฝรั่งเศสมีความสั่นคลอนอย่างหนัก เนื่องจากความล้มเหลวจากการรบและกบฏที่เกิดจากความเหนื่อยล้าของทหาร จนมีหลายคนเชื่อว่าฝรั่งเศสอาจล่มสลายได้ ด้วยความล้มเหลวของสงคราม จึงต้องการหาแพะรับบาปในความผิดพลาดครั้งนี้ และแน่นอนทางทหารของฝรั่งเศสเล็งเห็นสายลับคนหนึ่งที่ยังมีประเด็นอยู่ และน่าจะสามารถโบยความผิดพลาดทั้งหมดได้ นั่นก็คือ Mata Hari ความผิดพลาดของเธอจึงกลายเป็นความผิดที่เกินจริงไปมาก ซึ่งในยุคหลังนักประวัติศาสตร์ชาวแคนาดา เวสลีย์ วาร์ก กล่าวในการให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2014 ว่า Mata Hari ไม่เคยเป็นสายลับคนสำคัญ แต่ดันเป็นแพ้รับบาปสำหรับความล้มเหลวของทหารฝรั่งเศส ซึ่งเธอไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย และมีนักประวัติศาสตร์หลายคนก็เห็นด้วยกับเวสลีย์ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเศร้าในชีวิตของเธอ นั่นก็คือระหว่างที่เธอถูกพิจารณาคดี มาซาลอฟ คนที่เธอรักปฏิเสธที่จะเป็นพยานให้กับเธอ และไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่ ซึ่งมีบันทึกไว้ว่าเธอถึงกับเป็นลมเมื่อรู้ว่าคนรักทิ้งเธอไปเสียแล้ว ส่วนด้านทนายของเธอนั้น ก็เผชิญกับความยากลำบากในการพิจารณาคดี และรู้ว่าไม่มีโอกาสสำเร็จเนื่องจากฝ่ายโจทก์ใช้ความเป็นหญิงของเธอ และภาพลักษณ์ที่เป็นหญิงร้าย อันตราย เป็นผู้หญิงที่เย้ายวนใจ ซึ่งใช้เรื่องเพศของเธอบงการผู้ชายอย่างง่ายดายทำให้เชื่อว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นสายลับประเภทนี้ ถึงสถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ แต่ด้วยความจิตใจที่แข็งแกร่งของ Mata Hari เธอไม่เคยยอมรับว่าเธอเป็นคนทรยศตลอดการพิจารณาของศาล และยืนการว่าเธออยู่ฝั่งพันธมิตร และประกาศความรักอันแรงกล้าต่อเธอกับฝรั่งเศส ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเธอ แต่กระนั้น เธอก็ถูกพิจารณาคดีให้ประหารชีวิตในรุ่งสางวันที่ 15 ตุลาคม ปี 1917 ตามรายงานของนักข่าวอังกฤษ เธอได้แต่งชุดสูทอย่างดี ซึ่งทำพิเศษในโอกาสนี้ และถุงมือสีขาวใหม่เอี่ยม ก่อนที่จะประหารนั้น เธอขอไม่ให้ปิดตาเธอ และส่งจูบให้กับทหารหน่วยยิงอีกด้วย เจ้าหน้าที่จึงเริ่มยิงและจบลงในไม่ช้า ในบันทึกเหตุการณ์เล่าว่า หลังจากที่ทำการประหาร เธอได้ทรุดลงและนั่งคุกเข่าอย่างช้าๆ แล้วเชิดหน้าขึ้น สีหน้าเธอแทบไม่เปลี่ยนไปเลย และจ้องมองไปที่ผู้พรากชีวิตของเธอไป แล้วล้มตัวลงด้านหลัง หลังจากนั้นก็มีทหารสัญญาบัตรเข้าไป และควักปืนลูกโม่ที่แนบเอว ยิงเข้ากับขมับซ้ายของเธอ เพื่อเป็นการยืนยันการตายของเธอ และเวลาก็ผ่านมาจนถึงในเดือนตุลาปี 2001 ได้มีการเผยแพร่เอกสารสำคัญของหน่วยต่อต้านข่าวกรองอังกฤษ MI5 โดยชาวดัตช์จากมูลนิธิ Mata Hari เพื่อขอให้รัฐบาลฝรั่งเศสยกโทษให้กับ Mata Hari เนื่องจากข้อมูลแสดงให้เห็นว่าเธอไม่มีความผิด และ Mata Hari ก็เป็นสายลับระดับต่ำ และไม่มีผลร้ายแรงให้กับฝรั่งเศสตามที่ถูกกล่าวอ้าง ปัจจุบันนี้มีพิพิธภัณฑ์ในประเทศเนเธอร์แลนด์ มีห้องที่ชื่อว่า Mata Hari และของที่รวมอยู่ในนิทรรศการ ได้แก่สมุดภาพส่วนตัวของเธอ2เล่ม และพรมแบบตะวันออกของเธอ นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตเธอ และภาพลักษณ์การใช้พลังยั่วยวนในการเป็นสายลับ โดยมีเธอเป็นแม่แบบอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสายลับ Mata Hari เพื่อนๆที่ชมรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ